กลางวันสำหรับปีงบประมาณพ.ศ. 2564 นี้ ในข้อบัญญัติเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายก็ดี ในแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณของสถานศึกษาก็ด้วย ระบุตัวเลขงบประมาณไว้เท่าไหร่ เวลาขออนุมัติต้องขออนุมัติตามแผน ขออนุมัติโครงการตามแผนนะครับ ไม่ใช่ขออนุมัติตามที่เขาโอนเงินไปให้ ซึ่งหลายที่บอกว่า ก็ในเมื่อเทศบาลให้เงินเป็นรายไตรมาสค่ะ ก็เลยขออนุมัติโครงการอาหารกลางวันเป็นรายไตรมาส นี่ไง มีที่ไหนโครงการอาหารกลางวันเป็นรายไตรมาส อันนั้นคือระยะเวลาในการบริหารจัดการคำว่าไตรมาสนะ หลักการกับระยะเวลาในการบริหารจัดการต้องแยกออกจากกัน ต้องเขียนแบบนี้ อ้าวอาจารย์คะ แล้วต้องทำยังไงคะ เท่าที่ฟังมาเนี่ย นาทีแรกแต่อาจารย์พูดมาจนถึงนาทีเนี้ย ไม่มีอะไรถูกสักอย่าง กลับไปสงสัยต้องสั่งทำป้ายเช่าหรือเซ้งไปแปะที่หน้าโรงเรียนแล้วค่ะ บริหารต่อไม่ไหวแล้วโบกมือ bye bye แล้วค่ะอาจารย์ผิดทุกอย่างเลยค่ะหนู อาหารกลางวันก็ผิดอีกค่ะ แต่ก็ได้กินอยู่นะคะ คนละเรื่องนะ ถูกกับได้กินเนี่ย